เอาสวัสดีครับผม อยู่กับช่อง YouTube นายเท่คุณดันทุกไหน Channel ครับ ผีนั่งใส่ระบาดเนี่ย <laughs> ไปนั่งนาไป
ไปเบิ่งฟังแต่หน้าก็มี
ไป
โอ้ยไปทางฟัง
วันสิเมื่อยกว่ายังวะเนาะเนี่ย <laughs> ขี่รถเลย ไปขี่สั่งไม่เบิ่งให้ โอ้ดินงามเลย มาหาเราเบิ่งทำเลครับ พื้นที่ปลูกอ้อย มากับเจ้าฟร์อด7810แม่นบ่บุญครับ จำผิดไปจาก นำทีมโดยหัวหน้านิยมครับ <laughs> ส้มเสื่อน
ปวดตา
<laughs> ไปพาพี่น้องทั่วเบิ่ง ตัวนี้เป็น ที่โรงงาน ซื้อไว้ครับ ตัวนี้เป็นพักนอก เดี๋ยวขี่รถอ้อมเข้าไปเบิ่งพักในครับ จากทางผู้หัวหน้า <laughs> นี่ครับเป็นทางลงมา แต่ว่าก็โน่นดี แต่ว่าขอให้ทางออกครับให้มันล้ม10 ล้อหรือว่า สลิงใหญ่ก็ไคอยู่ ดินลมได้หัวหน้า <laughs> โอ้ ไปได้สู้เหนียวด้วยเนี่ย ฝนไง นี่แหละครับมองเข้าลงมาเนาะ
เอาทีละคู่เลยบอก
โอ้ยบ่ทางครับ
น้องนี่บอกให้
น้ำไหลอยู่ด้วย โอ้ ขากลับเป็นออกได้อยู่แล้วครับนี่ <laughs> ครับนี่มาฮอดพักที่สองแล้วครับหาหม่องจอดกัน โอ้โล่งครับโล่ง โรงงานไทยให้ไว้เรียบร้อยครับ คือได้ ลงหางสีให้เรียบร้อยเลย โอ้ ขี่สั่ง <laughs> นี่ครับขี่สั่งมา <laughs> จักรุ่นได้ครับสติกเกอร์จักอยู่ใส่บ่เห็น เอาหอดพักบนแล้วครับมาเบิ่งให้ ประมาณ20กว่าไร่ครับตัวนี้
เป็นมันทนกันได้นี่
เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ <laughs> มาเบิ่งการแสดง หาคันแดนก่อนครับพี่น้อง แค่ได้บัดนี้ เอาดันเข้าไป 7810ครับ น่าสิจำบ่ผิด หัวหน้าจอบหาคันแดนครับวัดเบิ่ง ให้ประมาณ90กว่าไร่ครับแบ่งกัน3คนจิได้กูละจักไร่กูนี่ ตกโศกเลยหัวหน้า <laughs> เอาจอเบิ่งครับมันเป็นทางอยู่บ่นี่ โอ้ รถใหญ่ๆมัน ก็เหมาะกับงานแนวเนาะ สบายเลยครับ
ไม่ว่าจะว่า ไม่ว่า ลองมา
เบิ่งรถก่อนเนี้ยนะรถบนออกมา
บ่รู้ได้แล่น
จุดป่าแล้วทางรถอยู่ข้างใน ไม่แล้วเนาะมันแห้งเกินเดี๋ยวแห้งไปเนี่ย เฮ้ยมันจะไปเหลือ มาตำเบิ่งเขตแดนเนี่ย
ทุกคนเฮ็ดท่านะเดียว
มันที่เนี่ยเว้นละมันสมอง
เนี่ยทางเน้น
คือบ่เอาไปหอดหวยโลด
อย่างมันไหลลงปุ๊บเลย
อ่า
เอา
นี่ไม่ใช่
เปลี่ยนผู้กำกับบัดนี้ นี่บ่ถอยมัน ทางลำอยู่นอกอยู่ <laughs> ผู้คอมเมนต์ หิวเขาวเบิ่งให้ <laughs> เพิ่นวัดให้ เอา ดันเข้าไปหัวหน้าดันเข้าไป มันสิไปติดลมของเขาเด้เนี่ย ตัวนี้มันจักไรก่อนทั้งเทิง20ก็สิได้คนละ20ไอ้10กว่าไร่มื้อนี้ คนละ16 17ไร่ <laughs>
ไว้หมดนี่ที่บ่
มาวัดอยู่บ่เดียวนี่ <laughs> วัดออกเด้ เบิ่งลีลาครับงัดต่อบอกว่าหนามางัดต่อให้เบิ่งไง <laughs> โอ้ แข่งเลยวะ7810นี่ยังไงครับจำบ่ได้กัน ขี่รถไถวัด ขี่รถไถวัดทีครับ <laughs> ปัญหา วัดทีแบ่งกันครับเลยคนละ10กว่าไร่16 17ไร่ครับตัวนี้ ข้างล่างก็ยังอยู่30อยู่ดอก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ